แดดลมลมตก วันนี้ฝนตกสองครั้งนะฮะ ก็สวัสดีนะทุกคน สวัสดีช่วง หกโมงครึ่งนะฮะ ของวันพุธที่หกนะครับ วันนี้ก็พาออกมาเดินเล่น มาชมแม่น้ำปิงตอนเย็นๆนะทุกคนนะ โอ้โห วันนี้ฝนตกนะ ดู น้ำมันก็จะแดงๆอ่ะเนาะ เพราะว่า ฝนตกลงมาน้ำมันก็แดงนิดนึงอ่ะ อืม แต่ ก็ยังคงระดับเหมือนเดิมนะ เพราะว่ามันตกมันตกเบาๆอะครับ มันตกเบาๆแต่มันจะแบบตกนานอ่ะ อืม ตอนนี้ผมเพิ่งเสร็จงานนะ ผมก็เลยเดินออกมา เดินออกมาดูโน่นดูนี่นะ สูดอากาศข้างนอกนะ อยู่แต่ในบ้าน ทำงานหน้าจอ ก็เดินออกมาถ่ายโน่นถ่ายนี่ให้ ให้ทุกคนดูหน่อย นะ เปิดหูเปิดตาด้วยนะครับ เออก็เลย ออกมาเดินที่สะพานแม่น้ำปิง ด้านนั้นนะก็คือมีคนมานั่ง ตกนะครับ วันนี้คง วันนี้คงไม่ลงไปข้างล่างอะครับทุกคน เพราะว่ามันก็แบบ ลงไปเดี๋ยวแสงมันไม่พอเหมือนเดิมนะ ตอนนี้หกโมง แสงพระอาทิตย์ไม่มีด้วยนะวันนี้ ตอนนี้หกโมงครึ่งนะฮะ เมฆหมอกเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู หมอกบนดอยสุเทพนะฮะ เป็นแบบทะเลหมอกเลยนะทุกคน ถ้าขึ้นดอยเนี่ย ถ้าขึ้นดอยเนี่ยจะเป็นแบบทะเลหมอกเลยนะฮะ ตรงเนี้ย อืม เห็นได้ชัดเลย ถ้าไม่มีตึกเนี่ยคงจะสวย อืม แต่ที่เจ็ดร้อยปี แต่ที่เจ็ดร้อยปีอ่ะมองสวยนะทุกคน ถ้าอยากมาเที่ยวเชียงใหม่จริงๆอ่ะมาช่วงปลายฝนต้นหนาวนะ แบบ จะเขียวๆด้วยหนาวๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ได้กลิ่นอายความหนาวด้วยนะฮะ ก็ ถ้าใครว่างก็มาช่วงนั้นนะ ปลายฝนต้นหนาวนะ ประมาณกันยาตุลาอะไรเงี้ยนะฮะ บรรยากาศดีด้วยนะครับ ไม่ไม่ค่อยมียุงไม่ค่อยมีแมลงด้วย <laughs> นะฮะ นี่คือท้องถนนในช่วงหกโมงครึ่งนะทุกคนนะ ก็ โฟลโฟลไปเรื่อยๆนะฮะ ก็โฟลโฟล ก็เคลื่อนตัวไปเรื่อยๆนะครับ เคลื่อนตัวไปเรื่อยๆ แล้วก็ มีติดอยู่ตรงช่วงไฟแดง นะ มีติดอยู่ตรงช่วงไฟแดงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนด้านนั้นก็ แบบ แต่เมื่อกี้ติดติด ติดเยอะมากเลยช่วงห้าโมงอ่ะ ช่วงห้าโมงอะครับ ติดเยอะมากๆเลยติดยาวไปถึงฝั่งโน้นเลยนะไฟแดง นี่แหละผมว่าเหตุผลที่เขาไม่ทำไฟแดงอะเนาะ เหตุผลเนี้ยที่เขาไม่ทำไฟแดงนั่นเครื่องบินนะทุกคนนะ อ่าเผื่อใครยังไม่เคยเห็นเครื่องบินนะผมจะซูมให้ดู ตีวงสกไกลเลยนะ เหมือนจะเป็นสีเหลืองวะ เหมือนจะเป็นสีเหลืองแล้วว่าสีแดงอะทุกคน นะ เครื่องลำนี้เขาตี ตีวงไกล นี่นะครับก็คือมาถ่ายท้องถนนบรรยากาศตึกราบ้านช่องของเชียงใหม่ให้เห็นนะครับบรรยากาศริมแม่น้ำปิง ให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับช่วงหกโมงครึ่งนะ เพราะว่าบางที ใครที่อยู่ตามต่างจังหวัดนะฮะหรือว่าใครที่อยู่ตามเชียงใหม่ก็ตามนะฮะ บางทีอาจจะยังไม่เคยเห็นภาพนี้นะฮะแถวนี้นะพิกัดแถวนี้นะครับก็คือเป็น พิกัดสะพานแม่น้ำข้ามแม่น้ำปิงตลาดบ้านท่อนะครับทุกคน ตลาดบ้านท่ออีกฝั่งนั้นนะก็คือจะเป็นตำบลสันผีเสื้ออำเภอเมืองนะฮะ ส่วนฝั่งนี้นะก็คือเป็นตำบลป่าตันนะครับ เป็นตำบลป่าตันอำเภอเมืองเหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงไปอีกนิดนึงก็เป็นศูนย์ราชการแล้วฮะทุกคนนะ เป็นศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับตรงนั้นถ้าตรงๆไปอีกนะฮะ นี่ละก็มาอัปเดตให้เห็นคลิปสั้นๆนะทุกคนนะพอคิดถึงกันเนาะ นะครับพอหายคิดถึงกันมาดูอะไรที่แบบ ที่ ภาพภาพที่ แบบเชียงใหม่ไม่ค่อย เห็นกันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะ ทุกคนอาจจะเคยเห็นเชียงใหม่ในอีกมุมนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่เดี๋ยวผมจะนำเสนออีกมุมนึงแล้วกันเนาะแบบวิถีชาวบ้านชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คลิปข้างทางข้างทางอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเคนะฮะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ดูคลิปใหม่ๆด้วยกันนะครับนะฮะโอเคครับสวัสดีครับ